สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Leen channel นะคะ วันนี้อายกับน้องไอรีนพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีค่ะ นี่ อายก็ได้ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็ก 25 บาท ส่วนผู้ใหญ่ 50 บาทค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ว่าพิพิธภัณฑ์เขาจะจัดแสดงอะไรบ้างนะคะ ในน้องไอรีนก็ วิ่ง แล้วก็มีพี่พนักงานน่ารักต้อนรับอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือโซนข้างในค่ะ และ เราจะไปอาคารแรกนะคะ เกี่ยวกับ พระพุทธรูป แล้วก็พวกเสื้อผ้าของราชการ สมัยก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นชุดทหารค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้า มี เครื่องแต่งกาย อะไรประมาณพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมี คำบรรยายประวัติค่ะ ว่าอันนี้คือชุดอะไรมาจากที่ไหนนะคะ อายุกี่ปี แล้วก็จะมีภาพถ่ายของจังหวัดพิษณุโลก ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีอธิบาย น้องไอรีนเจอแกะนะคะ น่ารัก เอ้ย แพะสิ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดรับปริญญา ไปค่ะ เราจะไปอีกห้องหนึ่งกันนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศ ภายในอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอายจะพาชมรอบๆนะคะ ห้องนี้ก็น่าจะเป็นจัดแสดงเกี่ยวกับ พวก
ไอรีนต้องทางนี้ก่อนลูก
เกียรติบัตร พวกใบประกาศอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ ที่เห็น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ นี่บรรยากาศอีกห้องหนึ่งนะคะ น้องไอรีนก็เดิน เล่นชิลๆเลยค่ะ
ไปห้องนู้นต่อ
ห้องข้างหน้ามี คนมาชมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็เหมือนกำลังอธิบายให้ฟังอยู่นะ เป็นพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย เขากำลังชมเกี่ยวกับ พระพุทธชินราชอยู่ อายก็จะเดินไปช้าๆนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับพระพุทธรูป เก่าค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีบอกเลยค่ะว่า ประวัติของพระพุทธชินราชนะคะ สร้างปีไหน สร้างขึ้นได้อย่างไร อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวอายก็จะพา ชมรอบๆนะคะ พี่ๆคนไหนอยากอ่านรายละเอียดก็ กดหยุดไว้นะคะ
ไปเดินไปทางนู้น
แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้เดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ ถ้าแบบ นึกหาที่เที่ยวไม่ออกก็สามารถมาที่พิพิธภัณฑ์จ่าทวีได้นะคะ สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ สมัยโบราณ หรือแบบว่าอยากรู้ประวัติ ของพิษโลก หรือว่าอยากมาเห็นแบบเครื่องใช้ข้าวของโบราณก็คือมาได้ที่พิพิธภัณฑ์จ่าทวีเลยนะคะ คือแบบ มีของหลายอย่างที่เราแบบว่า ไม่เคยเห็น คือเกิดไม่ทันเอาง่ายๆ <laughs> คือเกิดไม่ทันละค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะมีแบบว่าจัดแสดง รวบรวมแบบ โอ้โห แทบจะทุกอย่างแบบมาไว้ที่นี่เลยค่ะ คือแบบ โอ้ อายเข้ามาแล้วอายก็แบบ ว้าว มีแบบนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันคืออะไร ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขาก็ มีป้ายบอกอยู่นะคะว่าของชิ้นนี้คืออะไรไว้ใช้ทำอะไรอยู่ในสมัยไหนปีพศไหนนะคะ คือเขาก็มีบอกหมดเลยค่ะ ไปเดี๋ยวอายจะพาขึ้นไป บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับของใช้ ในชีวิตประจำวัน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่แบบ โอ้ เก่าอะ ดูสิแค่เห็นไหม เห็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวก็คือเก่าแล้วน่ะ นี่ ก็จะมีโอ่งนะคะ มีรถจักรยาน อันนี้ก็จะเป็นพวก ก๋วยเตี๋ยว สมัยก่อนพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรดูขวดน้ำปลาสิ โอ้โห นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า อันนี้คืออะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นปืน มีดของสมัยโบราณนะคะ ของทุกอย่างที่นี่เป็นของที่ อดีตมันใช้ได้จริงๆนะคะ คือเป็นของจริงทั้งหมดเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแพ สมัยก่อนนะคะ จังหวัดพิษณุโลกเมื่อก่อนนี้จะมีแพ อยู่เยอะค่ะ นี่ตามรูปเลย ก็จะเป็นบ้านต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็บ้านแพก็ไม่น่าจะ มีให้เห็นแล้วนะคะ มีแต่ว่าเห็นได้น้อยแล้วค่ะ บ้านแพอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น มีด แล้วก็เป็นพานใช่ปะ เป็นพานนะคะ ต่างๆ ก็คือที่นี่ก็จะมีเหรียญ มีแบบ พวกรถยนต์ จักรยาน พวกแบบของทำครัว คือแบบมีครบเลยค่ะ เป็นของที่เราแบบไม่เคยเห็นนะคะ สมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นพวกขวาน พวกอะไรนะคะ สมัยก่อน ยุคแบบ โอ้โห ดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้ อันนี้เขาก็จะจำลองเหมือนเป็นบ้านนะคะ บ้านสมัยก่อน อันนี้จะเป็น ลอตเตอรี่ค่ะ นี่ลอตเตอรี่สมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก สแตมป์ พวก เกี่ยวกับไปรษณีย์เขียนจดหมายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ น้องไอรีนก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะไม่เคยเห็นเลย อันนี้ก็จะน่าจะเป็นพวก เกี่ยวกับทำยาปะ มียานัดด้วย แล้วก็เป็นพวกแบบครกน้อยๆไว้ น่าจะไว้บดยาต้มยานะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกสมุนไพร ยาพื้นบ้านนะคะ นี่พวกนี้เลย โอ้โห มันคืออะไรบ้างเนี่ย อายก็ไม่รู้จักเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ เป็นผู้ว่า ของพิษณุโลกนะคะ ตั้งแต่คนแรกยันคนปัจจุบันค่ะ ห้องนี้ก็จะเกี่ยวกับ เฮ้ย มีตู้กับข้าวด้วย น่ารักจังเลย แล้วก็กล่องไม้ขีดนะคะ นี่ ก็คือเกี่ยวกับของใช้ในบ้านล่ะค่ะ ปากกา ขัน แล้วก็พวกเครื่องชานะคะ อันนี้เป็นเครื่อง ทำชา แล้วก็เป็น แม่พิมพ์ทำขนมนะคะ นี่ ทำเกี๊ยว ซาลาเปา แม่พิมพ์ต่างๆนะคะ มีกะลาตาเดียวด้วย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรูปต่างๆด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะพาขึ้นไปชั้นบนนะคะ ชั้นบนจะมีอะไรให้เราดูบ้างเอ่ย เดี๋ยวน้องไอรีนเป็นไกด์พาเที่ยวนะคะ เป็นไกด์ตัวน้อยพาเที่ยว นี่ค่ะ ก็คือด้านบนนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอเรือสำเภา แล้วก็เป็นเครื่อง เล่นแผ่นเสียงสมัยก่อนนะ เฮ้ย ไอรีนเห็นของเล่นแล้ว บอกแม่เอาออกเลยไหม บอกไม่ได้ บอกอยากเล่น บอกไม่ได้ลูก เอาออกไม่ได้ มันเป็นของเล่นสมัยก่อน อุ้ยนี่ยาแปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะ เชื่อไหม วิเศษเนี่ย ก็คือทุกวันนี้ยังมีคนใช้อยู่เลยนะ ซึ่งบ้านไอก็ใช้อยู่นะ ไอยาผงวิเศษอะไรเนี่ย แล้วก็นี้จะเป็น ธนบัตรสมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็น พวกผ้าถุง ผ้าขาวม้า รองเท้า แล้วก็เสื้อคอกระเช้าใช่ไหม ใช่ไหม เขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะ เสื้อสมัยก่อนอะ ยายทวดอายก็เคยใส่นะ เสื้อแบบเนี้ย นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกเลยค่ะ ไอรินก็ยังไม่จบนะคะ กับตู้ของเล่น และอันนี้ก็เป็นทีวีเก่า แล้วก็เครื่องเสียงเก่า เป็นเครื่องวิทยุนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่เล่นแผ่นเสียงอะที่มันเป็นกลมๆอะ แล้วก็ เป็นเตารีดหีบ พวกหีบเก็บของนะคะ แล้วก็เป็น รูปภาพ ของอำเภอพรหมพิรามสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ ในพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยว EP หน้าอายจะพาไปบ้านข้างๆอีกหลังหนึ่งค่ะ ก็คือในนี้ยังมีอีกหลายที่เลยนะคะ ยังไงเจอกัน EP หน้านะ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาด EP หน้านะคะ EP หน้าก็น่าสนใจนะ บ้านข้างๆก็คือแบบมีของที่เราไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลย ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์อย่างนี้ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายกับน้องไอรีนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ EP หน้าอยากให้อายกับน้องไอรีนทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ นี่นี่ข้างใต้ ข้างใต้ ข้างใต้คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ ถ้าอายกับน้องไอรีนมีของเล่นใหม่ๆ ก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าไงวันนี้ขอตัวไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย